กลางนิดเดียว สำหรับ หน้างาน อีกหนึ่งแห่งนั่นก็คือ
หน้างานฟ้าบันดาลหน่วยสองน้ำแห้งแล้วพี่น้อง
หนองตะแบก บ้านหนองยาทา ตำบลหัวฝาย อำเภอแคนดง
ใส่ละปลา
จังหวัดบุรีรัมย์
เถ้าแก่ซื้อหนองไปหนึ่งหมื่นบาทแต่ว่ายังไม่เห็นปลาเลย
ประเทศไทย อีสานตอนใต้โอ้ นี่ครับ
โอ้ขี้ตมเนาะ
บรรยากาศ เหลือแต่โคลนแล้วปลาโผล่หรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวจะพาไปดู
รถคือหลายแท้
ได้ยินแต่เสียงท่อสูบซิ่งครับที่ยังทำงานอยู่มองไปฝั่งตรงข้าม แล้วก็มี ทีมงาน หาปลา สองคนด้านล่าง นี่ครับ น้องตะแบก เนื้อที่ ยี่สิบกว่าไร่ น่าจะเป็นเสียฟอร์ด แต่มัวรออะไรแล้วครับ
อู้อู้นั่นๆไอ้ทัดได้แล้ว ปลาโดดตำแหแล้ว
ถอยครับ เฮ้ยปลารถตำแห่แล้วเฮ้ยโอ้ตรงมันไงเลยตรงมันไงเอาเอาไอ้ทัดเอา
เฮ้ย
เอาแต่แม่เจ้าอ่ะเฮ้ยบัดนี้โอ้ วานแหหมานอยู่ตัวนี่
ข้าจะถ่ายคลิปเบิ่งรถเนี่ยล่ะทางหลังตามเขาได
วานแหหมานอยู่ตัวบัดใดอ่ะ
อ้ายบ่รอแต่อ้ายหากินหมาน
บอกเด้อ
เนี่ยเขาเห็นของแท้
คอมเมนต์กันมาบัดนี้คอยลูกเล่าได้คอยก็บอกคอมเมนต์มาบัดนี้ โอ้ต้องขออนุญาตขอกราบขออภัยด้วยครับเด้อ
<laughs> เอาเว้าไทยเว้าไทยบัดนี้
ขออภัยนะครับเผื่อสำเนียงอาจจะผิดพลาดไป
ตีเล็ก
หรือเลขก็ลูกลาวโดยกำเนิดนะครับ ขมาก็มาเด้งใหญ่แม่ซะเด้อ
เนี่ย <laughs>
เราเขมรบ่เป็นครับแต่ว่าลาวนี่ก็บ้ามันเว้าซุมือละ ถอยครับถอยเง่าครับ ถอยเง่าถอยเง่าอย่างเดียวนี่ถอยไปเขาช่องนี้ละหลังหลังหลังรถนี่
หมานบ่น้อหมานบ่น้อ โอ้ยเสี่ยฟอร์ดมาหากินหมานเถอะเนาะ รุ่นจนว่าว่าแม่นผู้ใด <laughs> เสี่ยฟอร์ด ส่วนเราได้ตะกร้า สัมภาระ มาดูบรรยากาศหน้างานฟ้าบันดาลหน่วยสอง เถ้าแก่ว่าน้ำแห้งแล้วเราก็เลยมาเบิ่งมาจับปลานำเขาเจ้า โอ้ผู้สาวทางไหนนั่น ผู้สาวทางไหนน้อ กำลังใจเสี่ยฟอร์ดกับเสี่ยทัศน์ ยืนคู่กันอยู่ ตั้งศูนย์ ล่าสุดตีเล็กลงไปแล้ว ป๋าตื่นโทรศัพท์ <laughs> มีเสี่ยฟอร์ด มีเสี่ยทัศน์